สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุสาวมาตุยนะคะสำหรับวันนี้มาสัมภาษณ์ชาวเลเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการประมงค่ะ หรือที่ชาวเลเรียกว่าไซดักปลาที่แหลมตุ๊กแกเกาะสิเหร่ตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ลอบลอบดักปลา
โอ้เออไปทำอะไรอะคะ
เขาส่วนมากเขาจะไปดักปลา
อ๋อค่ะซึ่งอ่าอธิบายวิธีทำได้ได้ให้ฟังได้ไหมคะ
วิธีทำนี้ก็ต้องเราต้องไปห้าไม้ก่อน
อ๋อค่ะ
เอาไปห้าไม้พอไม้ได้แล้วก็ เราก็มาทำแล้วทีนี้ นี่ก็อ่าออกซื้อตาปูซื้อลวดอันนี้
ค่ะ
อันนี้เวลาชายชายยังไงอะคะ
อะไรครับ
เวลาชายชายเปลือแบบนี้
อันนี้เวลาก็เรา
เอาไป
เอาไปวาง
ปลาวางในเลวอะ
ในในเล่
แล้วเวลาปลาส่วนใหญ่เนี่ยมันติดมันเป็นปลาแบบไหนอะคะ
ส่วนมากถ้าหน่วยเล็กๆอันนี้มันจะเป็นปลาเก๋า
อ๋อ
ปลาลิ้นห้า
ค่ะ
อืม
ปลามงมันมีมั้งถ้าแบบเย่ๆนั้นส่วนมากเป็นปลามง
อืม
อืม
เราเราไปตั้งที่ตั้งเทน้ำลึกหรือน้ำตื้นนะคะ
แต่นี่อันนี้ผมวางน้ำตื้นถ้าหน่วยเล็กๆกว่านี้ถ้าหน่วยใหญ่ๆผมวางน้ำลึกน้ำประมาณสี่สิบเมตร
แล้วราคาที่ทำนี่ประมาณกี่บาทได้คะ จะต้องลงทุนเลยอะค่ะ
ก็ถ้าลงทุน ถ้าไม่คิดค่าแรงก็ไม่กี่บาทถ้าไม่คิดค่าแรงก็ประมาณก็สัก
ค่ะ
พันได้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่คิดค่าแรงนะ
เราทำนานมากค่ะแต่ว่าอีเซตไปได้อันหนึ่งนะคะ
ใช้เวลา
ผมใช้เวลาถ้าถ้าผมตอนไปโต๊ะโครงอันนี้ผมใช้เวลาก็ประมาณ สามชั่วโมงถ้าหน่วยเล็กกว่านี้นะสามชั่วโมงเสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหน่วยใหญ่ก็ ประมาณหกชั่วโมงก็เสร็จหน่วยใหญ่
ค่ะค่ะขอบคุณ